เอาละครับผมสวัสดีครับเราก็พบเกม douluodalu กันอีกเช่นเคยนะฮะเดี๋ยวนี้ก็ทำการ rerun เรียบร้อยนะผมสำหรับทางด้านปู่กระบี่นะโดยในคลิปนี้เนี่ยผมจะพูดเฉพาะ ปู่กระบี่ rerun pure ๆเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็เดี๋ยวขอพูดช่วงต้นคลิปนิดหนึ่งนะฮะ ปู่กระบี่เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะผมว่าเขาจะเหมาะกับ คนที่งบน้อยๆนะครับผมไม่ได้มีงบเยอะมากนะฮะซึ่งแบบที่เขาทำได้เนี่ยก็ค่อนข้าง สูงพอสมควรครับผมพอเพียงพอสำหรับการผ่านคอนเทนต์ต่างๆอยู่นะครับผมนะอย่างผมเนี่ยก็เป็นทีมปกติที่ไม่ได้แรงเวอร์วังอะไรมากครับผมก็ พอได้เกาะ top 10กิจกรรมทุกๆ season นะครับผมไม่เคยปลิวไปมากกว่านั้นนะอาจจะมีบาง season ที่มันเจอแบบ เถื่อนมากหน่อยก็คงไม่ไหวนะแบบว่า โดนพวกแบบ6ปีเล่นตัด turn ไปเยอะเงี้ยก็อันดับมาก็ร่วงนะครับผมนะแต่ตีตายแน่นอนนะฮะเพราะปู่แกก็แรงพอสมควรนะเพราะงั้นหากคนที่ อยากจะเปิดปู่กระบี่นะผมก็ต้องยอมรับนิดหนึ่งครับผมว่าปู่กระบี่เนี่ยเล่นยุ่งยากนะฮะเงื่อนไขค่อนข้างเยอะนะครับผมสำหรับที่ผมมองนะฮะหากใครคิดว่าปู่กระบี่ไม่คุ้มเนี่ยสามารถรอถังห้าวได้นะครับผมนะฮะแต่ถังห้าวเนี่ยตามที่เห็นเขาเล่นกันมาเขาบอกว่ามันเก็บ stack นานนะเพราะงั้นถังห้าวจะไม่เหมาะกับการตีกิจกรรมที่แบบเอาอันดับที่ต้องการกิน turn น้อยๆนะครับผมเพราะงั้นหากเรามีปู่กระบี่หรือเซนเซเวียเนี่ยจะดีกว่าในตรงนั้นนะครับผมนะฮะ ทางด้านเซนเซเวียเนี่ยก็จะเป็นทางด้านตัวละครที่กินเงินเยอะเนาะเพราะมีไส้ในค่อนข้างหลากหลายนะครับผมนะฮะเพราะงั้นปู่กระบี่เลยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างแบบประหยัดงบหน่อยนะครับผมแล้วก็ damage เนี่ยแรง พอสมควรนะครับผมนะฮะ อ่ะก็พูดเท่านี้ก่อนนะผมช่วงต้นคลิปนะแนะนำคนที่กำลังจะเปิดนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพูดถึงทางด้านการเปิด public ร้านค้าก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันเป็นหัวใจหลักนะครับผมในการเปิดกาชาล้วนๆนะครับผมเพราะเป็นตู้ rerun นะฮะมาดูที่แพ็ค19 บาทนะครับผมนะฮะ ก็หากคุณซื้อเนี่ยคุณจะได้ตัว3ใบเนาะเพชร120แล้วก็ไส้กรอก30นะฮะ ขยับมาเป็น99 บาทครับผมนะฮะตัว10ใบเพชร300แล้วก็ไส้กรอก30นะครับผม179 บาทนะครับผมตัว15ใบกับแหวน 50K 1วงนะฮะ329 บาทครับผมตัว20ใบกับแก่นสีส้ม20อันนะฮะ แล้วก็429 บาทเนี่ยตัว25ใบแขน SP 1อันครับผมแล้วก็ไอตัวแหวน 110,000 ปีขึ้นไปถึง 115,000 ปีนะครับผมนะ ก็จะใช้ตัวนี้ในการ ปลดล็อกให้มัน 100% ติดแน่นอนนะฮะประมาณนี้นะ ส่วนไอตัวกระดูก SP เนี่ยมันน่าจะต่างกันไปตามเซิร์ฟนะครับผมนะพันก็ แยกกันไปนะครับผมนะฮะทีนี้แพ็คที่ใช้เพชรซื้อได้มีแพ็คเดียวด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะบอกเลยว่าเป็นฝันร้ายของชาว rerun นะฮะเพราะปกติมันไม่ใช่อย่างนี้นะครับผมนะฮะเรามาดูกันที่แพ็ค98 เพชรนะครับผมนะฮะแพ็ค98 เพชรเนี่ยเมื่อเราซื้อ1แพ็คใช่ไหมไม่ใช่ตัวมา3ใบกับไอตัวสุ่มอันนี้เนี่ยแพ็คสุ่มวงแหวนเนี่ย2อันนะครับผมหากเรารูดจนหมดเนี่ยมันจะหมดที่490 เพชรต่อวันนะฮะ โดยมันจะให้มาแค่15ตัวกับอีก10สุ่มวงแหวนนะครับผมปกติมันจะกิน980 เพชรและให้ตัว30ใบต่อวันนะฮะคุณสามารถกลับไปดูพวก rerun เสือ SP 6ปี SP เจตง SP ก็ได้ครับผมนะฮะคุณจะเห็นเลยว่ามันเป็นตัว30ใบครับผมแล้วก็980 เพชรนะมันถูกมากนะครับผมนะฮะก็ในระยะเวลา10วันหากคุณหาเพชรได้ 9,800 เพชรเนี่ยคุณการันตีแน่นอนครับผมว่า300 โลเนี่ยคุณมีเปิดแน่อีก100 โลคุณไปหามาจากการเติมเงินแล้วก็ว่าไปนะครับผมนะแต่รอบนี้เนี่ยมันตัดลงไปตั้งครึ่งหนึ่งนะครับผมเพราะฉะนั้นคุณ10วันเนี่ยคุณจะเสียเพชรแค่ 4,900 นะครับผมนะฮะ แต่คุณจะได้แค่150 โล อีก250 โลคุณต้องไปหาอย่างอื่นมาแทนนะครับผมมองดูแล้วแบบ โอ้วุ่นวายนะครับผมนะฮะไม่รู้ปรับทำไมนะ ก็โอเคของพี่แกเขาจะหิวเงินตามปกติของพี่แกแหละฮะ นะฮะอ่ะทีนี้ข้ามไปสำหรับเรื่องกาชาเนาะทีนี้จะมีให้เลขให้แลกนะครับผมนะฮะเนี่ยตัวเนี่ย นะฮะเนี่ย2ต่อ1นะครับผม2ตัว rerun ต่อ1ตัวม่วงนะฮะ นะเดี๋ยวเราสามารถทำตรงนี้ได้นะครับผมแล้วก็มี ซื้อเอา188เพชรนะครับผมสำหรับคนที่ไม่มีเงินที่จะเติมแต่ยังมีเพชรเยอะอยู่ก็ตรงนี้สามารถช่วยได้นะแต่ก็แพงนะ ผม10โลก็นี่เลย1,880อะเปิดแป๊บเดียวก็คือประตูนะผมว่า กินแรงมากนะครับผม นะอันนี้ดูที่ทางด้าน ปลุกวิญญาณเขานะครับผมนะฮะเดี๋ยวพูดถึงรางวัล Step Up ก่อนเนาะนะครับผมอ๋อเดี๋ยวก่อนไป Step Up เรามาดูที่เรื่องร้านค้าต่อนะครับผมบัตรลบนะครับผมนะหากคนเนี่ยที่ต้องการกาชาเพิ่มเนี่ยซื้อบัตรตรงนี้ได้นะผมบัตรนั้นนะ329 บาทนะครับผมคุณได้ตั๋วทั้งหมดเนี่ย48 ใบบวกกับเพชร1,920นะฮะโดยของทั้งหมดเนี่ยได้รับครบถ้วนทุกอย่างเนี่ยตามจำนวนที่มันโชว์นะ ในเวลา8วันนะครับผมนะฮะ โดยวันแรกจะรับทันทีเลย12ตัวกับ240เพชรนะครับผมนะสำหรับคนที่ต้องการพละกำลังในการเปิดกาชาเนี่ยลุยครับผมนะฮะ อันนี้ต้องมีจริงๆนะครับผม ทีนี้มาพูดถึงเรื่อง Step Up นะครับผม นะฮะ30 60 90เหมือนกันเด๊ะนะครับผมก็คือคุณอาจารย์นะครับผมกับทางด้าน สุ่มไม่ได้ดานะฮะก็เลือกตรงนี้เอานะครับผมมีรุ่นออกปู่กระบี่นะครับผมนะถึงมันจะแบบ ผมก็รู้สึกว่าผมไม่ได้ออกตรงนี้นานแล้วนะก็เลยรู้ว่ามันยัง ดวงดีหรือเปล่านะแต่ก็เรื่องนี้แหละถูกแล้วครับผมนะฮะ ก็มีลุ้นเผื่อออกมาอีกตัวก็ โอเคนะผมเพิ่มดาวเพิ่มอะไรเนาะ150 โลครับผมขอรางวัลต่างกันตามอายุเซิร์ฟนะผมก็เป็น เหมือนเดิมนะผมไม่อยากพูดเลยเยอะนะผมว่า เห็น <laughs> จนเบื่อแล้วนะครับผมนะจิตวิญญาณแดงเนี่ยกับไอ้พวกหัว3ดาวแล้วก็เข็มวิญญาณนะครับผม230 โลนะผมก็เป็นทางด้านกระดูก วิญญาณของปู่กระบี่นะครับผมนะฮะ แล้วก็มีพวกสีเหลืองนะครับผมซึ่งคนเขาไม่เลือกกันหรอกข้างหลังนะฮะน่าจะเลือกแขนแหละแต่ถ้าหากคนเขามีแขนแล้วอาจจะไปเลือกพวกแบบอันนี้ก็ได้นะครับผมเนี่ยเลือกอาชีพอะไรเงี้ย เห็นมันมีมะน้ำนะผมแต่มันมีต้องถั่วนะฮะ แล้วก็220โลนะครับผมก็ได้กระดูกอกนะครับผมแล้วก็มีกระดูกสีดาวอย่างนี้เนาะแล้วก็มีแก่นวิญญาณเนี่ยแต่ถ้าหากคุณมาไม่ถึงเนี่ยเอาแค่ตีกระดูกก็พอนะครับผม230โลแขนพอนะฮะก็เล่นได้แล้วนะครับผม นะ ทีนี้ มาดูรางวัลอัพดาวนะครับผมนะฮะ หากคุณทำสีดาวไว้แล้วหรือทำณตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็จะได้รางวัลนี้เลยนะตั๋ว เรือน10ใบนะฮะเราขอลงมาข้างหลังนะครับผมตามเห็นนี่แหละ แล้วก็5ดาวเหลืองครับผมนะได้จิตวิญญาณ1อันแล้วก็ของรางวัลข้างหลังนะฮะ1แดงครับผมจิตวิญญาณอีก1อันครับผมแล้วก็ของรางวัลตามมาอีก2ชิ้นนะฮะ แล้วก็2แดงครับผมจิตวิญญาณ1อันกับของรางวัล2อย่างที่อยู่ข้างหลังนะครับ3แดงครับผมนะฮะได้ ขุมวิญญาณนะครับผมแล้วก็ทางด้านเจลลี่หมีนะฮะตัวนี้ดีนะครับผมเพิ่ม damage เนี่ยให้ทีม ผมกดไปเนี่ย1ชิ้นต่อ 240,000นะครับผม 240K นะฮะก็กดไปเนี่ยมันแจกทั้งหมด4ชิ้นเนาะก็ราวเกือบ M1 นะฮะ damage ที่เพิ่มขึ้นมาเนาะ แล้วก็ตัวนี้ครับผมนะแจกเจลลี่หมีกับกระโหลกสีดาวนะฮะ แล้วก็อันนี้ครับผมนะฮะเจลลี่หมี2อันครับผมกับ กระดูกอกนะครับผมอันนี้ของรางวัลตัวนี้น่าจะต่างกันตามเซิร์ฟนะหากคุณเป็นเซิร์ฟใหม่ๆเนี่ยน่าจะเป็นกระดูก SR นะครับผมนะผมไม่แน่ใจจริงๆนะฮะไม่ได้ไปดูเซิร์ฟเก่าๆนะครับ เดี๋ยวพูดถึงความสามารถของแขนที่1นะฮะ นะ แขนนี่เนาะ เมื่อสนามมีกระบี่เหาะ7เล่มหรือมากกว่าครับผม เมื่ออยู่ในช่วงเขตแดน7พิฆาตหรือใช้ skill ยันที่8 damage สุดท้ายของกระบี่เหาะจะสร้างเพิ่มขึ้น 50% ครับผมนะฮะ งงไหม <laughs> นะครับผมนะ ก็เอาง่ายๆครับผมนะฮะกระบี่เหาะเนี่ย มันก็จะเป็นการขึ้นกระบี่นะครับผมนะฮะรวมถึงตัวปู่กระบี่เองที่สามารถเก็บได้3เล่มนะฮะ ก็จะเป็นทั้งหมด7เล่มในสนามเนาะ ครับผมเมื่อเรา กดเปิดเขตแดนอะไรเงี้ยมันจะสร้าง damage เพิ่มขึ้น 50% นะฮะ ผมว่าทีมปู่กระบี่น่าจะเล่นเป็นนะแต่ทีมคนที่เล่นมาใหม่ๆอาจจะงงนะครับผมเอาเป็นว่าคุณกดขี่กระบี่แล้วกด เปิดเขตแดนอะไรเงี้ยมันก็จะ damage แรงขึ้นอะไรประมาณนี้ครับผมนะฮะ ในช่วงเขตแดน7พิฆาตครับผม speed ของปู่กระบี่เนี่ยจะสูงขึ้นเท่ากับ 40% ของ speed ทั้งหมดของทีมที่ติดสถานะขี่กระบี่นะฮะก็จะทำให้ ปูแกนลัด turn บ่อยนะครับผมซึ่งแน่นอนฮะปูแกนเนี่ย โคตรลัด turn โคตรบ่อยนะครับผม ยิ่งเล่นกันหลงๆยิ่งลัดนะฮะลัดทีจัดเลยนะแทบไม่ตัวอื่นไม่ได้เล่นเลยนะครับ6ดาวครับผมนะฮะเมื่อ ปู่กระบี่เนี่ย หมายความว่าก่อตากระบี่ให้ตนเองเนาะทำให้ตนเองเนี่ยสามารถใช้พลังวิญญาณให้ลูกทีมติดสถานะขี่กระบี่ก็หากลูกทีมเนี่ยกดขี่กระบี่อยู่ใช่ปะปู่กระบี่จะสามารถดึงพลังวิญญาณพวกนั้นทั้งหมดเนี่ยมาใช้ได้นะครับผมซึ่งมันก็จะ sync กับ skill วิญญาณที่1สายเสือนะฮะ เกรดที่เกินมา1เกรดเนี่ยก็จะแรงขึ้นเท่าไหร่นะกี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมลืมแล้วนะครับผมบอกว่าเยอะมากนะ ครับ ทีนี้กระดูกอกนะครับผมนะฮะ ลูกทีมที่ติดสถานะขี่กระบี่นะครับผมก็คือขึ้นกระบี่นั่นแหละนะฮะจะได้รับคุณสมบัติ 30% นะครับผม ของกระบี่เหาะ นะจะได้รับคุณสมบัติของกระบี่เหาะแต่เพียง 30% ครับผม ของคุณสมบัติที่เซียนกระบี่ได้รับเท่านั้นนะฮะก็ลูกทีมเนี่ยที่กดขี่กระบี่นะครับผมจะได้รับ buff จากกระบี่เหาะเพียง 30% นะก็คงจะเป็นพวกแบบ buff speed อะไรพวกนั้นผมก็ไม่แน่ใจนะไม่ได้กลับไปอ่านนะครับผมนะฮะ ทีนี้4ดาวครับผมนะฮะเมื่อฝ่ายตนเองเนี่ยมีกระบี่เหาะทุกๆ1เล่มในสนามนะครับผมก็ปู่กระบี่เนี่ย ที่อยู่ในทีมเนี่ย damage สุดท้ายจะแรงไอ้ลดลงเนี่ย 55% นะครับผมนะฮะ นี่ผมอ่านไปอ่านมานี่ทำให้ผมงงเองนะเนี่ย หากฝ่ายเราเนี่ยครับผม มีกระบี่เหาะทุกๆ1เล่มในสนามนะครับปู่กระบี่จะโดนขี้ damage เบาลง 25% นะฮะโดยในทีมเราจะมีได้สูงสุดประมาณ 4-5 เล่มนะครับผมก็เบาลง 100% นะฮะ นะตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ปู่กระบี่ถึกขึ้นเยอะนะครับผมนะแล้วก็6ดาวครับผมเมื่อฝ่ายตนเองเนี่ยมีกระบี่เหาะ4เล่มขึ้นไปนะฮะหรือมากไอ้4เล่มหรือมากกว่าก็คือ4เล่มขึ้นไปนั่นแหละนะฮะ ในสนามเนี่ยปู่กระบี่ทำการต้านสถานะครับผมแล้วก็ ก็ตามที่ปล่อยด้วยลดพลังวิญญาณและตีต้นแถบเครื่องมือครับผม ถ้าตามที่ผมเข้าใจที่ผมทำ อกปู่กระบี่6ดาวมานะก็คือมันกันเมื่อ ลูกทีมเนี่ย ฝ่ายของเราเนี่ยมีกระบี่เหาะสี่เล่มใช่ปะมันจะต้านทานสถานะครับผมแล้วก็ต้านทานการลดเกรดวิญญาณและต้านทานการตีล้นแถบเครื่องมือนะฮะ นะเพราะงั้นหากเราเล่น PVP เนี่ยเรามีคนกดกระบี่สี่คนเนี่ยมันก็จะต้านทานสถานะแล้วก็ต้านทานการล้นแถบเครื่องมือแล้วก็ต้านทานการลดวิญญาณพลังวิญญาณนะฮะ ประมาณนี้ครับผมนะฮะนะก็เอาตรงมันก็ ไม่ได้ยากหรอกไม่ใช่ว่า คือมันเอาชื่อยาวนั่นแหละ บางทีมันเรียกว่าเซียนกระบี่อะไรพวกนี้มันยาวเกินจำเป็นนะเนี่ยเซียนกระบี่เฉินซินอะไรเงี้ย ทำให้ยาวแล้วอ่านแล้วมันสับสนเฉยๆนะจริงๆไม่ได้มีอะไรเลยนะผมสับ skill นี้นะ ฮะส่วนทางด้านแขนที่พูดไปเมื่อกี้น่ะแทบไม่ได้เพิ่ม damage อะไรให้ปู่กระบี่แบบมากมายนะเอาตรงนะครับผมหลังจากที่อ่านมา เฉยๆมากนะครับผมนะมีดีแค่เรื่องการรัดมาตีบ่อยนี่แหละครับผมที่ ยกนิ้วโป้งนะครับผมนะฮะงอกไปนิ้วกลางนะครับผมนะรัดบ่อยเกินนะครับผม ก็ สับตู้แรกเนาะวันของประจำวันนี้เราก็จบเพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่คลิปที่2นะก็คือหยดน้ำตากวนอิมนะครับผมกวนอิมหลังน้ำตานะฮะ <laughs> สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะครับผมสวัสดีครับ